อืม อร่อย
ปกติถามเลยค่ะปกติดื่มกาแฟบ่อยแค่ไหนคะในหนึ่งวัน
ปกตินะคะจะดื่มกาแฟวันละ หนึ่งถึงสอง แก้วนะคะ ก็คือช่วงเช้ากับช่วงบ่ายนะคะ เพื่อกระตุ้นให้เราอ่ะรู้สึกตื่นตัวในการทำงานค่ะ
ค่ะ แล้วมีความประทับใจในตัว T ทู อาร์ Coffee ยังไงคะ
อืม ต้องบอกเลยนะคะว่าสิ่งแรกเลยคือความหอม แล้วก็ตามมาด้วยรสชาติที่เข้มข้นกลมกล่อมนะคะ ของตัว T ทู R Coffee ค่ะ
รสชาติกลิ่นของกาแฟเนี่ยถูกใจคุณมากไหมคะ
ถูกใจมาก เพราะนะคะปกติเป็นคนที่ดื่มกาแฟรสชาติอร่อยนะคะ มันหายากมากเลยนะคะ เชื่อว่าทุกคนเนี่ยอยากดื่มกาแฟที่รสชาติอร่อยอยู่แล้ว แต่เชื่อไหมคะว่ากว่าเราจะไปเจอกาแฟที่ลงตัวในเรื่องรสชาติความหอม แล้วก็เรื่องสุขภาพเนี่ยไม่ใช่หาง่ายๆนะคะ ทุกคนก็เจอที่ T ทู R Coffee นี่แหละค่ะ
ค่ะ แล้วสำหรับคุณปูเนี่ยปริมาณกาแฟคุ้มค่ากับสุขภาพที่คุณปูได้รับไหมคะ
บอกเลยจากที่ดื่มกาแฟ T ทู R Coffee นะคะ กาแฟเข้มเต็มรสมาก เราเชื่อว่าได้เต็มโดสเท่าที่ร่างกายต้องการเลยทั้งภาคเช้านะคะ หนึ่งแก้วแล้วก็ภาคบ่ายหนึ่งแก้วด้วยค่ะ
อืม คุณมีอะไรที่ต้องการแนะนำให้กับคนที่ดูคลิปนี้ไหมคะคุณปู
อยากแนะนำนะคะสำหรับคนที่เป็นนักดื่มกาแฟหรือจะดื่มกาแฟบ้างไม่ดื่มกาแฟบ้างก็ตามนะคะ ปูเชื่อว่ากาแฟ T ทู R Coffee เนี่ยค่ะ เติมเต็มนะคะในเรื่องรสชาติความหอมความอร่อยให้คุณได้ และสำหรับนักดื่มต้องบอกเลยว่าด้วยกาแฟนะคะที่เข้มข้นเต็มรสนะคะ สามารถเติมเต็มความเข้มข้นของคุณได้เลยสำหรับคอกาแฟนะ กับคนที่ไม่คอกาแฟด้วยรสชาติที่มันนุ่มนะคะ แล้วก็หวานกลมกล่อมกำลังดีนะคะ ก็ถูกใจคนที่ไม่ค่อยชำนาญเรื่องการดื่มกาแฟแฟนพันธุ์แท้กาแฟหรือนานๆดื่มครั้งหนึ่งนะคะ อยากจะแนะนำเลยว่า T ทู R Coffee นะคะ ตอบโจทย์คุณแน่นอนค่ะ